หลวงพ่อสมภพโชติปัญโญ ท่านได้เทศน์เข้าใจบุญสามประการชีวิตมีแต่ด้านดีๆค่ะ อานาปานุสติถือว่าเป็นทั้งบุญและบารมีค่ะ ไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
ถ้าปรารถนาถ้าตั้งใจ อยากจะได้ลูกผู้มีบุญมาเกิดก็คงจะไม่ผิดหวังถ้าทำจริงๆพ่อแม่ของเราเมื่อเวลาทำบุญเมื่อเวลากรวดน้ำจะมีคำหนึ่งห้อยท้ายมาอยู่เสมอในการแผ่บุญขอให้ได้ลูกแก้วผู้ประเสริฐบุญมีเฮียนทำตีเอกโทมหาเก่าเดือนดาวฝ่าฝนล่มผอมพำกำอยู่ฝ่าพุงขาทรงไป ผู้เฒ่าบอกกรวดน้ำว่าตามหลังกันโคกของถ้าทำอย่างนี้คงจะเป็นบุญอย่างยิ่งแม่ใหญ่คนหนึ่งไม่เห็นมืดตาบอดถือไม้กันเท้ามาอายุแปดสิบกว่าปีมาขอกราบทำบุญนี่ถวายอาหารไว้สองหมื่นบาท ถวายซื้อที่ดินอีกหมื่นบาทแล้วก็กลับบ้านดีใจตาท่านมองไม่เห็นดอกถือไม้เท้าลูกหลานจูงมาจากตลาดอำเภอหนองเรือเห็นแล้วก็ดีใจอาตมาดีใจไม่ใช่ดีใจอย่างอื่นหรอกดีใจกับคุณงามความดีของท่านทั้งหลายอยากจะขอสรุปลงให้สั้นนิดหนึ่งให้ทำความเข้าใจกับบุญ ปุญญเมวโสสิเขยาอายตถังสุขินทริยังทานันจะสมจาริยันจะเมตตาจิตตัญจะภาวเยผู้ที่ปรารถนาประโยชน์อันเลิศจงศึกษาจงทำความเข้าใจกับบุญให้ดีๆ <coughs> จงกระทำแต่บุญที่มีความสุขเป็นกำไรคือการให้ทานการรักษาความสงบกายใจให้เกิดขึ้นและการภาคเพียรภาวนาอบรมจิตให้เกิดเมตตาปราณีทำความเข้าใจกับบุญบุญที่แท้จริงนั้นมันจะมีความหมายอยู่สามอันความหมายที่เป็นสภาพแห่งบุญจริงๆนั้นคือความดีใจความสบายใจอิ่มใจเบิกบานใจคิดดีพูดดีทำดีนั่นเป็นสภาวะแห่งบุญส่วนบุญอีกอันหนึ่งนั้นเป็นบุญฝ่ายผลมีความร่ำรวยมีความสะดวกมีความสบายมีรูปสวยได้รูปดังตัวมีมีมีผัวได้ดังใจได้ดังรักดังปรารถนาอันนี้เป็นส่วนผลส่วนผลนั้นจะมาจากเหตุเหตุแห่งบุญคือการให้ทานคือการสมาทาน อบรมกายวาจาของตนเองให้มันสงบให้มันระงับให้มันสม่ำเสมอเรียกว่ามีศีลแล้วก็อบรมใจให้เกิดความเมตตาปราณีอันนี้จะเป็นเหตุแห่งบุญเอเตธัมเมวยิตวาตโยสุขังสมุทเย เมื่อประกอบด้วยเหตุแห่งบุญสามประการนี้อภยาปชังสุขขังโลกังบุคคลผู้ประกอบด้วยเหตุสามประการนี้เขาจะ อุบัติขึ้นในโลกที่ปราศจากความเบียดเบียน เต็มไปด้วยความสุข นันทิโตเทวโลกสมิงโมทันติกามิกามิโน เขาเมื่อแตกกายทำลายขันธ์แล้วจะไปเพลิดเพลินในเทวโลกอันมั่งคั่งและโอฬารด้วยทิพสมบัติเป็นจำนวนมาก เรากล่าวถึงเหตุแห่งบุญเรากล่าวถึงผลแห่งบุญเรากล่าวถึงสภาพแห่งบุญด้วยเวลาอันสั้นนิดเดียว เพราะเหตุนั้นเมื่อพูดถึงบุญท่านจะได้มองว่ามีแต่ผลจะต้องคำนึงถึงเหตุมันด้วย บางทีเราไปเห็นคนอื่นเขาร่ำรวยเขาถูกหวยรวยเบอร์เขาอยู่เย็นเป็นสุขทำอะไรไม่น่าได้ทำอะไรไม่น่ามีมันก็ได้ก็มีขึ้นมา แต่เราขยันอดทนมุ่งมั่นฟันฝ่าพยายามทุกอย่างมีแต่ความล้มเหลว แล้วอย่าได้น้อยใจว่าทำไมหนอบุญจึงไม่มีเหมือนคนอื่นแสดงว่าเหตุของเราไม่พอเราไปมองดูผลของเขา ผลเหล่านั้นมันเกิดนั้นมันมาจากเหตุที่เขาเคยได้สร้างสรรค์ไว้แล้วเพราะฉะนั้นจะต้องเข้าใจบุญทั้งเหตุเข้าใจบุญทั้งผลเข้าใจบุญทั้งสภาพที่เป็นบุญอันจริงๆเนี่ยอาตมาขอพูดด้วยความเร็วสูงที่นี่คนในโลกนี้มีความปรารถนาอย่างเดียวกันในระดับจิตแห่งกามาวจร <coughs> มีอยู่ห้าประการหนึ่งเราต้องการเกิดมาเป็นคนร่ำรวยสองเราต้องการเกิดมาเป็นคนสวยสดงดงามสามเราเป็นคนเกิดมานั้นแต่ละคนปรารถนาขอให้มีลูกได้ดังตัวมีเมียมีผัวได้ดังใจว่าง่ายฟังคำ อย่าได้สร้างปัญหาให้แก่ชีวิตให้แก่ครอบแก่ครัวอันที่สี่เรามีความปรารถนาตรงกันว่าเมื่อยามคับขันจำเป็นเมื่อยามทุกข์ยากไร้ขอให้มีคนมาช่วยให้หายจากปัญหานานาประการสุดท้ายทุกคนมีความปรารถนาว่าขอให้เราเป็นผู้มั่งคั่งแล้วอย่าได้มีภัยอันตรายใดๆมาเบียดเบียนทรัพย์สมบัติไม่ว่าจะเป็นรูปสมบัติในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็นโภคสมบัติที่เราหาได้ไม่ว่าจะเป็นสมบัติต่างๆจะได้มีสิ่งใดมาเบียดเบียน ความปรารถนาทั้งหมดห้าประการนี้จะเป็นเสมอเหมือนกันเกือบทุกคนร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์สำหรับปุถุชน ผู้ยังมีจิตเกี่ยวข้องอยู่ในกามาวจรอยากสวยอยากรวยอยากจะได้ลูกดังตัวได้เมียได้ผัวได้ดังใจยามยากไร้อยากจะให้มีคนมาช่วยอยากจะถูกหวยรวยเบอร์อยากจะไม่ให้ทรัพย์สมบัติพินาศไปด้วยภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงเมื่อหามาได้ไม่อยากถูกต้มถูกโกงแต่สิ่งเหล่านี้หาเป็นไปตามที่เราปรารถนาตลอดกาลไม่บางคนมีแล้วร่ำรวยแล้ว มีห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ ถูกไฟไหม้ไฟช็อตบางคนร่ำรวยแล้วไปเล่นหุ้นแพ้เขาเจ๊งชิบหายไปวอดเอาปืนยิงหัวตนเองตายช้ำอกช้ำใจบางคนร่ำรวยแต่มีลูกไม่ได้ดังตัวมีเมียมีผัวไม่ได้ดังใจบางคนสวยแต่เป็นคนยากจนบางคนรวยแต่เป็นคนขี้ริ้วขี้เหร่ทั้งหมดนี้เนื่องจากเหตุและผลมันไม่สมดุลกันถ้าเราปรารถนาผลดังกล่าวมานั้นจงมองไปที่เหตุของมันจึงบอกว่าปุญญเมวโสสิเขยะอายตถังสุขินทริยัง จงศึกษาทำความเข้าใจเรื่องบุญนี้ให้ดีๆถ้าปรารถนาประโยชน์อันเลิศจงกระทำแต่บุญชนิดที่มีความสุขเป็นกำไร ทานันจะสมจริยันจะเมตตาจิตตันจะภาวเยจงเป็นผู้ให้ทานจงเป็นผู้สงบกายสงบวาจาจงเป็นผู้สงบใจ จงเป็นผู้อบรมจิตให้เอิบอิ่มเบิกบานอยู่ด้วยเมตตาปราณีอยู่อย่างนั้น แล้วจงให้ทานแบบมีสติปัญญาสัปปุริสทานสัทธายะทานังเทติผู้ใดให้ทานด้วยศรัทธามากก็ตามน้อยก็ตามบุคคลนั้นจะเป็นคนร่ำรวยมหัทโนมหาโพโคอภิรูโปปาสาธิโก เขาจะเป็นคนมั่งคั่งโดยโภคะจะเป็นคนสวยสดงดงาม ด้วยกิริยาอาการมอบให้ทานแม้เพียงเล็กน้อยแต่เปี่ยมล้นด้วยเมตตาไม่มีการเคลือบแคลง วันนี้ถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อของท่านออกหมดทุกคนไม่ชัดเจนก็จงอย่าให้ศรัทธาของท่านหดหายศรัทธานั้นเป็นทรัพย์ภายในที่จะท่านจะฝากธนาคารใดไว้ไม่ได้ฝากไว้กับใครไม่ได้แต่จะฝากฝังลงไปในจิตในใจของท่านใครไม่รู้ท่านจะรู้ของท่านเองผู้ให้ทานด้วยศรัทธาไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยใดๆทานของผู้นั้นจะออกผลมาเมื่อมันเป็นผลจากเหตุอันนี้จะทำให้บุคคลผู้นั้นเป็นผู้มีความร่ำรวยและก็มีความสวยสดงดงามสกจังทานังเทติผู้ใดให้ทานด้วยความเคารพเวลาให้ทานถอดหมวกถอดรองเท้ามอบถวายนอบน้อมยกใส่เกล้าเท้าใส่หัว นั้นเป็นเหตุที่จะส่งให้เกิดผล ทาราติวาปุตตาติวากรรมการติวาสุสุสันตินมติเขาจะมีบุตรภรรยาสามีทาสกรรมกรมีลูกได้ดังตัวมีเมียมีผัวได้ดังใจ ไปสู่ที่สาภาคใดๆก็จะเป็นผู้ใดเป็นใหญ่ในทิศ เพราะฉะนั้นเวลาใส่บาตรเวลาทำบุญจงนอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนอย่าเข้าใจว่าเหมือนเจ้านายมอบให้แก่ทาส จงสังเกตดูพระสงฆ์ไปบิณฑบาตไปรับทานจะต้องถอดรองเท้าอะไรต่ออะไรไม่เป็นนายเขาไปเอาจากทาสเหมือนกันเคารพทั้งผู้ให้เคารพผู้รับเรียกว่าสกจังทานังเทติ ต่อมาอีกผู้ใดให้ทานถูกกาลถูกสมัยเวลาใดมันคับขันจำเป็นท่านปรารถนาอะไรอย่างที่ท่านทั้งหลายกำลังกระทำกันอยู่นี้สิ่งที่เราปรารถนามันมีเวลาจำกัดและก็หายากสิ่งนั้นเราพร้อมกันกระทำคนละเล็กคนละน้อยกาเลนะกาลังเทติให้ทานถูกสิ่งที่จำเป็นและเวลาที่มันจำเป็นแก้ไขปัญหานั้นท่านผู้นั้นเมื่อเกิดมาด้วยเหตุอันนั้นจะส่งผลให้ท่าน เป็นผู้มั่งคั่งด้วยโภคะแต่เวลาใดคับขำคับขันจำเป็นตกทุกข์ได้ยากที่สาภาคใดๆอยู่ขอบฟ้าแผ่นดินใด ไม่มีคนรู้จักก็เหมือนมีพี่มีน้องจะมีคนมาช่วยเหลือ ซื้อเลขซื้อหวยไม่ต้องไปถามอาจารย์ใดถ้าไม่มีเงินมีทองมันจะฝันมาบอกเองเรียกว่ากาลคตาจะสะอาธาปริปุนาโหติจะได้ผลดังปรารถนาในเวลาจำเป็นอยู่ในการนั้น ทีนี้บางคนให้ทาน มีความปรารถนาหรือไม่ปรารถนาก็ตามแต่ถ้าเขาให้หวัง ด้วยจิตอนุเคราะห์อย่างคนที่มาทำบุญในวันนี้หวังจิตอนุเคราะห์แก่ผู้มาปฏิบัติธรรมคงจะโหยคงจะหิวตื่นมาตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองต้องมากินข้าวเวลาเดียวสายๆแม่ใหญ่คงจะหิวพระสงฆ์องค์เจ้าคงหิวอาหารของเราคงจะเป็น โอชวันตาคงจะเป็นสิ่งที่อร็ดอร่อยแก่ท่านหล่อเลี้ยงชีวิตของท่านก็พากันมาทำการมาทำบุญหวังอนุเคราะห์อนุคหิตะจิตตังทานังเทติให้ทานหวังอนุเคราะห์บุคคลหวังอนุเคราะห์สังคมหวังอนุเคราะห์ศาสนาเมื่อทานนั้นให้ผลจากเหตุที่เขากระทำเขาจะได้แต่สิ่งที่ดีที่งามเขาจะมีจิตน้อมไปบริโภคใช้สอยสิ่งที่ดีที่งามที่ปราณีต <coughs> โอราริ กัง กามกุเนสุโภคาเทียติจิตเขาจะน้อมไปสู่สิ่งที่พอใจอันโอฬาร เพื่อบริโภคใช้สอยสิ่งเหล่านั้นสังเกตดูบางคนร่ำรวยมากแต่ไม่ใช่มีเงินมากๆนุ่งห่มเสื้อผ้าขาดขาดกินอาหารอดอดอยากอยากของมันดีๆไม่อร่อยอร่อยกรรมมันบัง ให้ทานไม่ได้หวังอนุเคราะห์แต่ถ้าท่านมาทานวันนี้ข้าวกระติบหนึ่งแกงถ้วยน้อยๆถ้วยจองลองบองจำของเจ้านั่นก็ดี โอ้ยเพิ่นคือสีแสบเพิ่นหิวว่าสันทานให้อย่างนั้นเรียกว่าอนุคหิตะจิตตังทานังให้ทานมีจิตหวังอนุเคราะห์ผู้รับหรือบุคคลเหล่านั้น เมื่อนั้นท่านเกิดในภพใดภูมิใดมีแต่ของดีๆมีแล้วท่านจะได้ใช้หรือท่านไปซื้อไปหามันเหลือเลือกคนอื่นแต่มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาไม่เลือกเอาเลย มันเหลือไว้ให้แก่ท่าน นี่ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งการให้ทาน ด้วยเหตุที่แสวงหามาได้ไม่คดไม่โกงไม่หลอกลวงไม่เบียดเบียนไม่เข็นฆ่า ทำบุญไม่แลกด้วยเลือดเนื้อชีวิตและสัตตา ทำมาด้วยความบริสุทธิ์ไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้เดือดร้อนเพราะบุญอย่างนี้ ไม่เบียดเบียนผู้ใดเราเอาบุญกันเราประพฤติปฏิบัติธรรมกันคนจน จะค่อนหมื่นเสียงของเราไม่ไปเบียดเบียนใครอะไรต่ออะไรความเป็นอยู่ไม่เบียดเบียนโยมมาทำบุญที่นี่ก็ไม่ได้เบียดเบียนผู้ใด เมื่อด้วยความเต็มใจสบายใจ อัตตานันจะปรหัจจทานังเทติให้ทานโดยไม่ได้เบียดเบียนตนเองไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่น เอามาทานยกใส่เกล้าเท้าใส่หัวประกอบด้วยศรัทธาความเลื่อมใสอย่างยิ่ง หวังอย่างเดียวเพื่อบุญเพื่อกุศลสมณะพามเนสุอุทักขิกังสาทักขินังปฏิทาเปติปฏิฐานทักขินาทานอันสูงส่งในหมู่สมณะพราหมณ์ผู้ทรงศีลอันเกื้อกูลไปสู่อารมณ์อันเลิศเป็นไปเพื่อสวรรค์เมื่อเขาให้ทานเช่นนั้นแล้วเขาเกิดในภพใดชาติใด ทานนั้นจะออกผลจากเหตุที่เขากระทำเขาเกิดบูบนสวรรค์พรั่งพร้อมไปด้วยทิพสมบัติถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์เขาจะเป็นบุคคลที่เกิดในตระกูลสูงมั่งคั่ง และเป็นบุคคลผู้มีผู้ไม่มีภัยใดๆในทิศไหนๆที่จะมาเบียดเบียนทรัพย์สมบัติของเขาไฟไหม้น้ำท่วมโจรลักโจรปล้นเอาของเขาไปไม่ได้เพราะเขาได้มาด้วยบุญที่ไม่เบียดเบียนผู้ใดเพราะเหตุนั้นมันนี้ด้วยเวลาน้อยๆและด้วยความเร็วสูงให้ท่านเข้าใจว่าเหตุแห่งบุญจะไปสมดุลกับผลของมัน ผลทุกอย่างเกิดขึ้นนั้นมันเกิดมาจากเหตุมันไม่ได้เกิดมาลอยๆสภาพตัวแปรมันอยู่ตรงกลางๆบุญแปลว่าความดีใจดีพูดดี มีความอิ่มอกอิ่มใจสบายใจเย็นใจบริสุทธิ์ใจนั้นเป็นบุญส่วนเหตุแห่งบุญก็คือการให้ทานการรักษาศีลการเจริญเมตตาภาวนาการอบรมจิตให้สงบปราณีต ส่วนผลของมันก็ดังกล่าวมาแล้วห้าประการที่เราปรารถนา เพราะฉะนั้นหวังว่าการมาทำบุญของท่านวันนี้ ท่านคงจะพอเข้าใจ ทั้งเหตุทั้งผลและสภาวะแห่งบุญ เมื่อเป็นเช่นนี้แต่ละครั้งจงศึกษาเรื่องบุญให้ดีๆพูดมาตรงนี้เวลาก็เลยไปห้านาทีแล้วก็จะถึงเวลาผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะมาทำพิธีกรรมในการมอบพระพุทธศิลังคะธรรมราชจึงขอยุติลงนิมนต์พระคุณเจ้าทั้งหลายร่วมกันพนมมือขึ้นแล้วก็ ให้พรอนุโมทนาคาถา <coughs> ร่วมกัน
ยิงข้างๆปังเฉย
ถ้ายิ่งละเอียดเท่าไหร่นี่ เสียงนี่ก่อนที่จะมาถึงเราเนี่ยจะมีเสียงน้อยๆขึ้นมาก่อน แก๊ดจังบึ้ม ถ้าเขายิงปืนมานี่เขาได้ยินก่อนแล้วก่อนเสียงดังแห้งจะมาถึงนั่นบึ้ม มันก็เตือนแล้ว ไม่ตกใจไม่ตื่น แต่ก็ระวังช่วยกันเพราะนั้นในเวลาเรามาปฏิบัติธรรมหลายๆคนเนี่ยอย่าส่งเสียงดัง เวลาไอก็ให้หาอะไรมาอุดไว้ก่อน มู่สิตื่นผู้ลังคนผู้ลังคนมีสมาธิแต่ว่าสติอ่อนตกใจง่ายเป็นบ้าย้อนก็มีเลยเป็นน้ำเสียงเนี่ยเพราะนั้นมีสติอยู่ในลมหายใจให้ดีๆนะอืมผ่านไปโอ้มือลายแห่งนอบานเนี่ย ท่านอาจารย์โยมได้ฟังเทศน์ของท่านที่วัดมเหยงอยุธยาจึงสนใจอยากจะถามปัญหาการปฏิบัติสมถภาวนาดังนี้บุคคลที่เพ่งนิมิตโอภาสติดตาจนนิมิตนั้นสว่างสุขใส และจะย้อนกลับเข้าไปในกายถ้าปฏิบัติต่อไปจะเป็นอย่างไรผมกลัวก็เลยหยุดปฏิบัติไม่ต้องไปกลัวมันถ้าสร้าง แสงสว่างคือพวกนิมิตนี่ขึ้นมาจนติดตาแล้วเนี่ยเอาแสงหรือเอาอะไรที่เห็นนั่นน่ะ สร้างมโนภาพทับเข้าไป ถ้ามันอยู่เฉยๆแต่ตอนเห็นแรกๆเนี่ยมันจะไหลซะก่อนนะมันจะเคลื่อนไหวอยู่เหมือนกับมีเมฆไหลผ่านเหมือนกับปุยปุยเมฆเหมือนหยดน้ำเหมือนตะวันกำลังขึ้นเหมือนฟ้าแลบ เหมือนอะไรแต่มันจะไหลบางทีมันจะเป็นสีด้วยนะ สีเขียวสีม่วงสีขาวสีเหลืองหมุน ไปแล้วก็ตัวใหม่หมุนมา อันนี้เรียกว่าอุคคหนิมิตแต่ถ้ามันหยุดอยู่กับที่สว่าง ตรงนี้ลองเพ่งทำจิตเนี่ย สร้างมโนภาพ make imaginate ขึ้นมาคือสร้างมโนภาพเมื่อรีโมทคอนโทรลเนี่ยน้อมจิตนี่ผลักให้มันไกล ออกไปให้มันเล็กๆแล้วก็ดึงถ่วงมาใหม่ให้มันใกล้เข้ามาขยายให้มันใหญ่ จิตนี่แหละเป็นตัวสร้างขยายให้มันใหญ่เรียกว่าเสพปฏิภาคนิมิตเมื่อมันใหญ่เต็มที่เราก็ทำให้มันเล็กทำไปทำมาผู้ที่ทำกับสิ่งที่ถูกทำนั้นมันจะไปเป็นอันเดียวกันลืมทั้งนี้ลืมแล้วลืมตนลืมตัวลืมตัวเราของไหนก็ทำให้มันเล็กทำให้มันใหญ่ทำให้มันใกล้ทำให้มันไกลเสพมันเล่นไปเล่นมาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ทำอยู่ตรงนั้นแล้วจะเห็นอันหนึ่งว่าสิ่งที่เราทำนั้นกับจิตผู้ทำนั้น จะกลายไปเป็นอันเดียวกัน รวมตัวเป็นอันเดียวกันเรียกว่าเอกคตาเอกาทิภาวาพลึบเข้าไป ก่อนที่จะพลึบเข้าไปถ้าสมาธิไม่มากพอก็จะรู้สึกตกใจ เหมือนตกจากที่สูงลงที่ต่ำแวบจิตก็ถอนออกมาทำบ่อยๆเข้าที่นี่มันก็จะเกิดลักษณะดังกล่าวนี้ ปั๊บเข้าไปทีเดียว มันต้องย้อนเข้าไปในกายก็ได้ถ้าอยากจะเป็นนักเลงสมาธิบุคคลที่ปฏิบัติอานาปานสติภาวนา เมื่อจิตเริ่มจะสงบเสียงต่างๆที่ได้ยินดังมากกว่าธรรมดาถูกแล้วดังกล่าวเมื่อกี้นี้เป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติหรือไม่ เป็นก็ได้ถ้าไม่ฉลาดถ้าฉลาดกลายมาเป็นเครื่องมือถ้ารู้สึกรำคาญในความดังของเสียงนั้นๆเพราะเสียงดังก้องกังวานควรปฏิบัติอย่างไรจะสงบเสียงนั้นลงได้อย่างไร ไม่ต้องไปสงบมันเสียงก็คือเสียงเพียงแต่รับรู้รับทราบอย่างเดียวก็พอถ้าจะให้ดีไม่อยากจะได้ยินเสียงนั้นเพ่งลึกลงไปจะมีเสียงใหม่ออกมาจะมีเสียงใหม่ออกมาจากข้างในจะมาดันเสียงภายนอกไม่ได้ยินเสียงภายนอกเลยจะไปพบอีกเสียงหนึ่งเสียงข้างในออกมาข้างนอกเสียงตัวนี้ดังขึ้นเนี่ยแม้แต่จะตั้งใจฟังเสียงอื่นไม่ได้ยินเสียงตัวนี้กลับดังมาอัดไว้หมดเลยเสียงของธรรมจะกลบเสียงของโลกถ้ามีเสียงภายในออกไปแล้วเสียงตัวนี้จะมุดน้ำลงไปดำน้ำลงไปก็ได้ยินเท่าเก่าขึ้นมาข้างบนก็ดังเท่าเก่า แต่ถ้าเราจ้องที่จะฟังเสียงใดเสียงหนึ่งเสียงอันนี้จะขึ้นมาอัดทับไปหมดเลย จะไปนั่งอยู่ในโรงหนังก็ไม่รำคาญทีนี้ นั่งอยู่ในรถยนต์รถไฟเฉยขี่เครื่องบินเฉยเราเพ่งทีเดียวนั้นนะเสียงจากข้าง ในนี่จะออกมาเสียงแห่งความตื่นความแจ่มใสเบิกบาน เวลานอนเอาผ้าห่มเต็ม หนาๆก็ได้ยินอยู่เท่าเก่า เปิดออกก็ได้ยินเท่าเก่าทีนี้ถ้าเราเอาเสียงนั้นมาเป็นอารมณ์เสียงนั้นจะนิ่ม นวลต่อมาเป็นเสียงดนตรี ที่เราเคยชอบหรือมิฉะนั้นก็จะเป็นเสียงสวดมนต์อะไรต่ออะไรไปดีนะถ้าไม่ได้เห็นรูปก็เห็นเสียง มันมีของเล่นแปลกๆมีลูกเล่นแพรวๆน่าเล่นนะสมาธินี่เป็นกีฬา ยิ่งเป็นโยมจะดีกว่าพระซะอีกถ้าเห็นสิ่งเหล่านี้ มันมีไผมาม่นโยมจะเกินแล้วเว้ย ถ้าเป็นพระกำลังทำเพลินๆมาแล้ว ดอกไม้ก็เทียนพอบอกพอบอกมาม่นได้ขน่อยเพราะว่าว้ายเสียดายเด้ออยากเอาหักตรงโยมกับพระมันก็เลยมาได้เปรียบกันตรงนี้ เป็นพระนี่เป็นคนของประชาชน ไม่อยากไปก็ต้องไปเข้ามานิมนต์มันไปนั่น จิตเป็นผู้ปรุงแต่งทั้งทางดีทางเลว อยากนิมนต์ให้ท่านเทศเรื่องจิตกับความคิดจิตกับความคิดมันก็เหมือนหูกับเสียง เสียงมันก็ดังอยู่หูก็เลยได้ยิน เหมือนกลิ่นกับจมูก มันเก็บมาจากสัญญาจากเวทนาจากวิตกมันอยู่ภายนอก มันก็มากระทบเข้ากับจิตจิตก็เป็นผู้รู้อารมณ์ เพราะฉะนั้นจงคิดเสมอว่าเสียงที่เราไม่ได้ฟังแต่มันได้ยิน จิตที่มันคิดเราไม่ได้คิดแต่มันคิดเองมันคืออารมณ์ของจิตกลับคืนมารู้ ความคิดนั่นแหละ ความคิดก็ดับลง คิดอีกก็รู้อีกมันก็ดับลงอีกเมื่อเรารู้มันบ่อยๆความคิดถี่ขึ้นความรู้เร็วขึ้นเอาไปเอามามันก็รู้แต่ละครั้งเรียกว่าอภิญญายะรู้สิบหนร้อยหนพันหนหมื่นหนแสนหนมันก็จะกลายเป็นสัมโพธายะ ฝึกจนมันเก่งขนาดว่าสัมโพธายะคือรู้พร้อมเฉพาะคิดเมื่อไรตัวรู้ก็รู้พร้อมเมื่อนั้นก็หยุดลงไปเพียงแค่นั้น เหมือนเราหัดอ่านหนังสือ รอใส่สระโอขึ้นมารอออรอโอโลโรงอโรง รอเรือสระเอียนอหนู รอเอียเรียเรียนนอเรียนโรงเรียนบาบาบานอบานเอกบานไม่โทบ้าน ทอเอเพเพโรเพศโรงเรียนบ้านเพศอันนี้หัดอ่านใหม่แต่พอเก่งๆเข้านั่งรถผ่าน ไม่ได้จอดอ่านโรงเรียนบ้านเพศจากตัวใดอยู่ใส่ไปยังจังใดอ่านความคิด มันคิด เราอ่านถือว่าความคิดนั้นมันมาให้เราอ่านให้มันทันรู้ให้มันทันถ้าเรารู้มันก็หยุดทันทีเลยมันก็ อ่านทันจึงบอกว่า อ่านใจตนให้มันออกจึงจะบอกใจได้จึงจะใช้ใจเป็นจึงจะเห็นสิ่งทั้งหลายตามที่มันเป็น นี่มันคิดให้เราอ่านว่าโอ้นี่คิดแล้วฉันไม่ได้คิดมันก็หยุดมันคิดอีกก็อ่านอีก จนมันรู้กันเองโดยอัตโนมัติ สี่ผู้ปฏิบัติอานาปานสติภาวนาที่เจออุปสรรคในนิมิตและเสียงแสงควรเลิกเพ่งนิมิตกันนั้นเสียแล้วไปเจริญวิปัสสนาดูการเกิดดับใช่หรือไม่อย่างไร ความจริงมันมีอยู่เกิดอยู่ดับอยู่ทุกขณะหายใจเข้าไปมันก็เกิด พอหยุดมันก็ดับออกไปมันก็เกิด ออกไปสุดมันก็ดับดูทางวัตถุความคิดที่มันเกิดเรารู้มันก็ดับมันก็เกิดมันก็ดับตรงนี้เป็นการเจริญวิปัสสนานะ ที่รู้จักความคิดอยู่ตรงนั้น ถ้ามันไม่คิดอะไรเราก็ดูลมหายใจเกิดดับเกิดดับอยู่ในนั้นเป็นวิปัสสนาได้สบายๆอานาปานสติ จึงเป็นกรรมฐานที่เรียกว่าสัพพัตถิกะกรรมฐานกรรมฐานที่เจริญได้ตลอดทุกเมื่อทุกยามนั่งก็หายใจนอนก็หายใจกินถ่ายพูดคิดหายใจอยู่ใช้ได้ตลอดกาลจึงเรียกว่าสัพพัตถิกะกรรมฐานคู่กับเมตตาคู่กับมรณา นุสติใช้ได้ตลอดตายนี่ก็จะตายทุกเมื่อตายทุกเวลาตายทุกสถานที่ได้คิดมันไว้ให้ดีๆในข้อปฏิบัติว่าเวลาผมเจริญสมาธิครั้งแรก จะพบกับความทุกข์พอเจริญต่อไปอีกก็ได้พบกับความสุขแน่สาธุขออนุโมทนา พอทำต่อไปอีกก็ไม่สุขไม่ทุกข์จิตก็สงบเป็นสมาธิไม่รับรู้เสียงภายนอกนะคนมันต่างกันมากนะพอเจริญเข้านานๆปรากฏว่าร่างกายเบารู้สึกว่าไม่มีตัวตนปัจจุบันก็ยังเป็นเช่นนี้อยู่ อยากทราบว่าการปฏิบัติของกระผมยังจะมีทางปฏิบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกหรือไม่หรือว่าหยุดเพียงแค่นี้ ปู่หลวงปู่นวล นั้นทำท่านทำถูกเลยครับคือถ้าเราเจริญอานาปานสติเนี่ยมันจะมีอยู่สามอัน ดูลมนี่ดูอย่างหนึ่งจะเป็นทุกข์ดูไปอีกอย่างหนึ่งลมละโอ้ จึงบอกว่าเวทนายตราหังภิกขเวเอตังวทามิอัสสาสปสาสังสาธุกังมนสิการัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายเรากล่าวว่าอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกนี้แลถ้ากระทำให้ดีๆมนสิการะสาธุกังให้ว่ากระทำไว้ในใจให้ดีๆเฮ็ดคักๆเฮ็ดละเอียดซ่อมเบิ่งเฮ็ดจังสี่หันใจแนวนี้มันทุกข์ หันใจจังสี่มันสุข หันใจจังสี่บ่สุขบ่ทุกข์โจโล อันสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมทุกขเวทนาอยู่ในลมหายใจนี้เมื่อมันอยู่เฉยๆนั่นเรียกว่าอทุกขมทุกขะทราบมันลงไปอีกอทุกขังมทุกขังสันตังอัทักขินังอนิจจโตจงเห็นความเฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์นั้นละเอียดว่ามันไม่เที่ยงเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนให้เห็น บางคนมาถึงตรงนี้ตรงที่ไม่สุขไม่ทุกข์เลยเฉยโอ้ยสบายบนนี่บ่เป็นยังว่าท่านถ้าเบิ้งมันมันเปลี่ยน มันละเอียดเกินกว่าสุขมันละเอียดเกินกว่าทุกข์ดูได้ยากจึงบอกว่าอทุกขังมันทุกขังสันตังอทักขินังอนิจจโต เวทนังเวทยมีติปชานติ โส อนัตตาติอนัชโชชิตาติอนะนันพิตาติ เมื่อเธอเสวยเวทนาอันไม่เป็นสุขไม่เป็นทุกข์เฉยๆจงทราบชัดว่าเวทนานี้ไม่สุขไม่ทุกข์